ข้อควรระวังในการตรวจเชื้อ EHP ก็คือเชื้อ EHP อาจจะมีหน้าตาคล้ายๆกับเชื้อแบคทีเรียได้ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับผมทีมงาน ASP Aqua ในรายการ 2 หมอจ้อทุกเรื่องนะครับผมก็จะเป็น EP Special สำหรับในส่วนที่เป็นสัตว์น้ำนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้ดูไปนะครับสำหรับ 2 EP แรกนะครับที่เราได้ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์เรื่องของ
การดูว่ากุ้งเป็นแบบนี้ติด EHP หรือเปล่าใน EP แรก
ครับ
EP ที่ 2 ก็คือการดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ว่าลักษณะแบบนี้ใช่ EHP หรือเปล่า
ครับผมก็จะมีพื้นฐานของ EHP นะครับแล้วก็วิธีการตรวจ EHP
ใช่ครับ
เบื้องต้นง่ายๆด้วยกล้องจุลทรรศน์
ครับ
นะครับทีนี้จริงๆแล้วอย่างที่พวกเราได้เกริ่นไปแล้วว่าการตรวจวินิจฉัยโรค EHP เนี่ยโอเคดูภายนอกก็ได้เอาตัวอย่างมาดูใต้กล้องจุลทรรศน์ก็ได้ซึ่งอันนั้นคือจะเป็นการ screening เบื้องต้นสำหรับการดูนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะมั่นใจนะครับและ confirm ว่าเชื้อที่คุณเห็นใต้กล้องจุลทรรศน์ตรงนั้นเนี่ยมันใช่เชื้อ EHP หรือเปล่าอันนี้มันมีวิธีไหมครับปอน
มีวิธีครับก็คือการย้อมสีนั่นเองครับ
อ๋อ
เทคนิคการย้อมสีเนี่ยจะเป็นการ confirm ได้ว่ามันใช่เชื้อ EHP จริงหรือเปล่า
ทีนี้ของพวกเราก็จะมีวิธีขั้นตอนนะครับในการที่เราเอามาใช้ในการย้อมตัว EHP ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีขั้นตอนวิธีต่างๆแล้วก็สองสีก็วิธีขั้นตอนก็จะไม่เหมือนกัน สีที่ได้ก็จะแตกต่างกันแต่ว่าก็เป็นการ confirm EHP ได้เหมือนกัน
ยากไหมครับปอนในการย้อมสีเพราะผมฟังแล้วเป็นผมนะผมคงบอกว่าส่งตรวจเถอะหรือว่าให้ใครก็ได้มาย้อมเถอะอันเนี้ย
จริงๆแล้วพอเราได้ทำหน้างานจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ไม่ได้ยากใช่ไหมครับ
ที่ฟาร์มก็สามารถทำได้ครับ
โอเคซึ่งปอนก็จะมาสาธิตให้ดู
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ครับ
เป็นนักวิชาการของทีม ASP เหมือนกัน
อ่าฮะครับ
ก็จะมาสอนวิธีการย้อมสีเบื้องต้นเพื่อไปประยุกต์ใช้ในฟาร์มก็ได้ครับ
อ๋อ ครับผมมีแขกรับเชิญที่ชำนาญการในเรื่องของการย้อมสีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะทำมาเยอะ
ทำมาเยอะมากครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าขั้นตอนนะครับในการที่จะทำสีที่ใช้ย้อม EHP ที่เราได้คุยกันตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหน
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่อ้อม
สวัสดีค่ะน้องปอน
ครับเมื่อ EP ที่แล้วที่ผมได้สอนทุกท่านเรื่องการตรวจเชื้อ EHP ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ไปนะครับแต่มันยังคลับคล้ายคลับคลาอยู่ว่าไซส์ขนาดนี้สีนี้มันใช่เชื้อ EHP จริงหรือเปล่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการ confirm เชื้อ EHP มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ค่ะแน่นอนนะคะการตรวจ PCR เป็นการ confirm เรื่องการตรวจเชื้อ EHP อยู่แล้วนะคะส่วน ASP Aqua ของเรานะคะจะมี trick เล็กๆเรื่องการย้อมสีจะเป็นการ confirm เรื่องการตรวจ EHP ได้อีกทางนึงค่ะน้องปอน
ครับแล้วมีสีอะไรบ้างครับพี่อ้อม
ของเรานะคะจะมีอยู่2ชนิดค่ะก็คือสี Phloxine B ค่ะ แล้วก็สีตัว Modify Trichrome ค่ะ
วิธีการทำก็ทำกันอย่างไรบ้างครับพี่อ้อม
สำหรับตัว Phloxine B นะคะเราจะเอาตับมาแล้วก็บดแล้วก็หยดตัว Phloxine B เนี่ยค่ะ3หยดแล้วก็ตั้งไว้15นาทีแล้วก็เราเอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ครับ ได้สี Modify Trichrome อะครับ
ส่วน Modify Trichrome นะคะ เราจะชั่งน้ำหนักตับมา 1 กรัม แล้วก็เอาบดแล้วก็ fix ด้วยตัวฟอร์มาลีน
อืม
10% ค่ะ จากนั้นเราก็ไปจุ่มด้วยตัว
อืม
Modify Trichrome ค่ะ ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงครึ่ง
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปล้างด้วยเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์เหมือนกันค่ะน้องปอน
อืม เมื่อเราทำการย้อมด้วยสี Phloxine B แล้วก็ Modify Trichrome เนี่ยครับแล้วผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราสามารถดูได้จากวิดีโอด้านบนเลยนะคะน้องปอน อันนี้จะเป็นการย้อมด้วยสี Phloxine B ค่ะ
อืม ครับ
สปอร์ของ EHP นะคะ จะมีสีชมพูค่ะน้องปอน
แล้วทำไมถึงติดสีชมพูอ่ะพี่
อ๋อ เนื่องจากโครงสร้างสปอร์ของ EHP อะค่ะ จะเป็นพวกไคตินนะคะน้องปอน
อืมสี Phloxine B เหล่านี้ก็เลยมาจับกับไคตินของ EHP นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะน้องปอน
ครับ ทำให้ออกมาเป็นสีชมพู
ค่ะ ค่ะ รูปนี้นะคะน้องปอนจะเป็นผลจากการย้อมสีด้วย Modify Trichrome ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้อม
การย้อมสีด้วย Modify Trichrome นะคะ สีสปอร์ของ EHP นะคะจะเข้มกว่าการย้อมด้วยสี Phloxine B ค่ะ
อืมทำไมถึงเข้มกว่าพี่อ้อม
เพราะว่ากระบวนการย้อมสีนะคะ จะมีหลายกระบวนการมากกว่า Phloxine B ค่ะ
อืม EHP ของด้วย Phloxine B เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้แต่ทำไมอันนี้ไม่เคลื่อนที่แล้วอะครับ
การย้อมด้วย Modify Trichrome นะคะ เราจะมีการ fix ด้วยฟอร์มาลีนค่ะ
อืมจึงทำให้ EHP อยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อื ม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการย้อมสีเพื่อ confirm ว่าใช่เชื้อ EHP จริงหรือเปล่า
อืมฮึ
ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
ครับ
เกษตรกรบางรายที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วก็สามารถทำเองที่ฟาร์มได้
อืม
และถ้าหากท่านใดที่ ยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่ายังไม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการทำก็สามารถติดต่อทางฝ่ายขายหรือทางพวกผมเอง
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
สามารถไปช่วยแนะนำหรือว่าสอนเทคนิคต่างๆในการย้อมสีเพื่อดู EHP ได้ครับ
เห็นพวกเรานะครับที่ไหนก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้เลยว่ามีเทคนิคแบบไหนมีขั้นตอนแบบไหนหรือต้องการให้ช่วยอย่างไรนะครับก็แจ้งพวกเราได้เลยวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับทั้งสองคนและทีมงาน ASP Aqua นะครับก็จะเอาสาระดีๆนะครับมาฝากกับทุกท่านนะครับใน EP ถัดไปนะครับหรือในคลิปถัดไปนะครับทุกท่านสามารถติดตามพวกผมนะครับได้3ช่องทางนะครับมี YouTube Facebook นะครับแล้วก็ LINE แอดก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังพวกผมนะครับก็ขออนุญาตจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ